สวัสดีค่ะทุกคนทักทายจากเมย์ที่ประเทศนอร์เวย์นะคะอันนี้มือเมย์แล้วก็ คนที่เดินอยู่นั่นก็แฟนเมย์นะคะวันนี้แฟนอยากมาหาเห็ดด้วยค่ะก็เลยพามาเดินนิดนึงนะคะเดี๋ยวเรามารุ้นกันวันนี้ เราจะได้เห็ดอะไรนะคะรอติดตามนะคะทุกคนเจอเห็ดผึ้งขาลายสองดอกค่ะเยอะ ดึง <laughs> เคาะด้วยนะคะ Forsiktig เร็วเร็วเร็วโอ้โหกว่าจะดึงได้ ไหนดูสิ โอ้ยสวยมากเลยค่ะทุกคน อีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่งค่ะ นี่สองดอกเลยนะคะ โอ้ยสวยมาก ดึงขึ้นมาแล้วค่ะ เป็นเห็ดผึ้งขาลายหมวกส้มค่ะทุกคน ขอดูหน่อยขอดูหน่อยโอ้ยสวยมาก สวยมากๆเลยค่ะสองดอกคือแบบ ไซส์กำลังกินเลยนะคะโอ้โหขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขานะคะวันนี้เมย์ถ่ายอย่างเดียวค่ะ แฟนเดินหานะคะ ไปกันต่อเลยค่ะทุกคน นี่ทุกคนแฟนเมย์เจอเห็ดผึ้งค่ะ <laughs> Forsiktig
Oi.
นี่ค่ะอ่ะวิตาอ้วน อ่ะโชว์หน่อยนี่ค่ะทุกคน เป็นเห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคนโอ้สวยมากอ่ะเดี๋ยวเมย์ให้ดูชัดๆนี่ค่ะเห็ดผึ้งหวานนะคะ โอ้โหเนี่ยเดินมาเพิ่งจะเจอดอกที่สวยนะคะอันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคนหัวสีน้ำตาลนะคะสวยมากค่ะ ใกล้ๆกันค่ะ อ่ะแก่เหมือนกันนะคะทุกคน เด็ดให้ดูค่ะ อันนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งขาลายนะคะแก่แล้วค่ะทุกคน ไม่สวยเลยคือวันนี้มาเดินแบบเอาบรรยากาศนะคะแฟนอยากมาด้วย อันนี้คือแก่ใช้ไม่ได้นะคะ เจออีกดอกหนึ่งแล้วค่ะแฟนเมย์กำลังจะมาเด็ดอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ารอดไหม ยะ ทอดได้ <laughs> มีเคาะด้วยนะคะ ซ่อนสกาวิเซ
Dårlig sånn.
โดรีนะคะก็คือแก่แล้วนะคะเห็ดผึ้งนะคะดอกนี้ใช้ไม่ได้ค่ะไปกันต่อค่ะ หยิบขึ้นมาเลยมันคือเห็ดอะไรเอานางลองเคาะนะคะทุกคนวันนี้เมย์มาเก็บเห็ดกับแฟนค่ะทุกคน ไหน วิตาเม ขอดูหน่อย ไหนเดี๋ยวข้อนี้กับปีศาจกินไม่ได้นะคะแฟนเมย์ก็ทิ้งไปแล้วค่ะวันนี้มาป่าใหม่นะคะที่ว่า แฟนบอกว่าน่าจะมีเห็ดนะคะเดินมาเนี่ยเพิ่งจะได้3ดอกค่ะเดี๋ยวเดินกันดูเรื่อยๆเลยนะคะ ดอกเนี้ย เห็ดผึ้งเหมือนกันนะคะแต่ว่า แบบขมนะเมย์จะหยิบให้ดูนี่ค่ะ อันนี้จะขมนะคะทุกคนแต่ส่วนตัวเมย์อ่ะ เมย์ไม่เก็บกินนะคะแต่ว่าเก็บมาให้เพื่อนๆดูนะคะมันจะแบบขมๆหัวมันจะเหลืองๆอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจอย่าเก็บกินนะคะอย่างตัวเมย์เนี่ยเมย์ไม่เคยกินเห็ดชนิดนี้นะคะก็ไม่เก็บเด็ดขาดค่ะวางไว้น้องที่เดิมนะ แฟนเจอคอนตาแลนค่ะยะทอเดนอินพุซา นี่ นางอยากมาเดินด้วยนะคะ นางอยากรู้ว่าเมมาป่าทุกวันทำไมได้เห็ดทุกวันวันนี้ก็ นางก็มาด้วยนะคะ ให้นางใส่ถุงมือนางก็ไม่ใส่นะคะ Bare ta det store kantarellen นี่ฝีมือนางนะคะ วันนี้แล้วก็ไม่ใช่ว่าได้แค่ kantarell นะทุกคน ได้เห็ดผึ้งขาลายแล้วก็เห็ดผึ้งหวานด้วยค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกที่หนึ่ง พาไปดูดอกที่สองทุกคน นี่ มาลุ้นกัน อุ้ย เห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคน นี่ อุ้ยสองดอกแล้วค่ะ เจอดอกที่สามด้วยทุกคนเห็นยังเห็นยังเห็นยัง เห็นยังนี่ค่ะดอกที่สาม อุ้ยทุกคนดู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  ดอกนี้น่าจะแก่แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในหมวกโอ้แก่จริงๆนะคะ สรุปทุกคน <laughs> ได้สองดอกค่ะ เป็นเห็ดผึ้งนะคะ ทุกคนมาดู ว่าใช่ไหม อันนี้คือเมย์ไม่เห็นขามันนะ ไม่ใช่นะคะ ทุกคนนี่ ขึ้นเต็มเลยอ่ะ ไม่ใช่นะคะนี่ ไม่ใช่นะคะ ทุกคนคือเห็นแค่หัวนะคะ คือขึ้นเยอะมากเลยนะมีแบบ ดอกใหญ่ด้วยค่ะ ดูดอกนี้ โอ้ย แข็งเลยอ่ะ มาดูมาดู ป้า ไม่ใช่นะคะ ทุกคน เนี่ยแม่จะบอกหลายรอบมากๆเลยนะ ให้เห็นเป็นสีอย่างนี้นะคะ มันจะหลอกตาเรานะทุกคนมันจะคล้ายๆเห็ดผึ้ง แต่ถ้าเกิดว่าหมวกข้างในมันเป็นอย่างนี้คือไม่ใช่เห็ดผึ้งนะคะ ทุกคนดูดีๆนะ Vita ma. Nei, kan ikke spise. นางเจออีกดึงดอกรู้ดิรู้ดิ นางเจออีกดึงดอกแล้วค่ะ เป็นเห็ดผึ้งขาลายเหมือนกัน เดี๋ยวทอด้าน อ่าฮะ Vita ma. <laughs> เอ๊โอฮอต kantarell også ซื้อนะ เห็น kantarell ด้วยนะคะ นี่ <laughs> ได้มะ Skal vi se.
Nei, ikke.
Nei, ikke kantarell. Se meg den. Se på meg. โอ้ นางได้เห็ดอีกแล้วค่ะทุกคน นางเห็นอีกหนึ่งดอกแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าดอกนี้ต้องใช้ความพยายามนะคะ อ้าว ดูดู เออ ได้แล้วค่ะทุกคน วันนี้พาฝรั่งมาเก็บเห็ดค่ะ Vita ma. หลายที่แบบเด็กกำแบบสรุปแล้วมันแก่นะคะทุกคน เดี๋ยว ตอนนี้นะคะ แฟนก็กำลังเก็บเห็ดผึ้งค่ะทุกคน ดอกนี้กินได้นะคะอ่ะ Vita ma ให้เมย์ดูหน่อย Vita ma นี่ค่ะ เป็นเห็ดผึ้งนะคะ ทุกคน โอ้ เก่งมากโซฟิงแกนะ <laughs> มาดูดอกนี้ว่ารอดไหม แก่ค่ะ นี่แก่จริงๆด้วยค่ะทุกคน อ่ะไว้ที่เดิม เจอคอนตาแลนอีกแล้วค่ะ หรือว่าเห็ดมันปูนะคะ แซ่ วันนี้เมย์ก็ถ่ายอย่างเดียวนะคะ ให้เมย์เก็บให้แฟนเก็บค่ะทุกคน <laughs> 3-4 ดอกนะคะ ตรงนี้ทุกคน เหมือนฝนเริ่มจะตกเลยค่ะทุกคน ได้เยอะไหมโอ้4 ดอกนะคะทุกคน ประมาณ4 ดอก 5 ดอกค่ะ กิจกรรมวันหยุดนะคะไหนขอดูหน่อย 4-5 ดอก เจอเห็ดผึ้งขาลายค่ะทุกคน อ้าวเคาะด้วยนะคะ มาดูมาดูมาดูมาลุ้น สวยค่ะ เย้ดอกนี้สวย แล้วก็เจออีกดอกหนึ่งด้วยอ้วน ฮอตเอ็นแม่ก็เช็คแก อีกดอกหนึ่งค่ะ อ่ะแฟนเมย์สำรวจแล้วนะคะ ขอโทษ นี่กำแม่แก่แล้วนะคะ
Gammel sånn.
ดอกนั้นอ้วน <laughs> อีกดอกหนึ่งค่ะ เสื้อ มีอีกดอกหนึ่งค่ะทุกคน มาช้าไปอ่ะ ลองดูนะคะ แก่เหมือนกันค่ะทุกคนให้ดูหน่อย แก่นะคะ สรุปก็ค่ะ
Gammel.
ได้ดอกนี้ดอกเดียวค่ะทุกคนที่ว่าสวยนะคะอ่ะโชว์หน่อย ค่อยเฮ็ดตา
Jeg vet ikke. Steinsår, steinsår.
<laughs> สวยนะคะ สรุปได้ดอกเดียวค่ะ แฟนเมย์เจอคอนตาเลนนะคะ นางกำลังเด็ดอยู่ค่ะ บัวมังอ่ะ
Fire, fem,
โอ้ได้4 ดอกนะคะ
små.
สมอเด็กเล็กอะ ให้ดูหน่อยโอ้คอนตาเลนนะคะ อันนี้เป็น size mini ค่ะทุกคนเก่งมาก เจอคอนตาเลนอีกแล้วค่ะทุกคน size mini นะคะ เก็บเลยมี วันนี้สนุกค่ะ <laughs> แฟนอยากมาด้วยก็พามานะคะ เป็นป่าหลังบ้านป่าหลังโรงเรียนเนี่ยแหละค่ะทุกคนไม่ได้ไกลมากนะคะ นางก็แบบ
Au.
เฮ้ยเก็บเหมือนแบบว่า <laughs> เห็ดจะเจ็บนะคะทุกคน ได้กี่ดอกไหน โอ้ย หลายดอกอยู่นะคะทุกคนคอนตาเลนค่ะ ทุกคน เห็ดผึ้งหวานดอกเบ้อเร่อเลย แฟนเมย์กำลังเข้าไปหยิบนะคะ ดอกใหญ่มากเห็นไหม ดอกใหญ่มากทุกคน เอ้ยเคาะด้วย ได้ไหมได้ไหม โอ้โห ทอดันทอดันอัสการล็อกเกวิดีโอ ไหนมาดูกันดอกใหญ่ไหม มาดูกันค่ะ โอ้โห เฮ้ย แก่แล้วนะคะทุกคนเห็ดผึ้งขาลายดอกเบ้อเร่อเลยแก่แล้วค่ะโอ้เก่งมากเดินมาแต่ไกลเลยค่ะนางเห็นดอกหนึ่งนะคะแต่ว่านางรอให้เมย์มาถ่ายนะคะทุกคน เดี๋ยว มาดูกันว่าดอกนี้จะรอดไหมคะ ขอดูหน่อยแย่ ไม่รอดนะคะเน่าแล้วก็ไม่ใช่เห็ดผึ้งขาลายด้วยค่ะทุกคน <laughs> โอเคไปกันต่อค่ะคอนตาเลนค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ <laughs> เดินไม่นานค่ะทุกคนเหมือนฝนจะตกจริงๆนะ อ่ะได้กี่ดอกมาดูตรงนี้ มีได้3แล้วนะคะ ถุงมืออะไรก็ไม่ได้เอามาเลยนะคะคือเป็นป่าใกล้บ้านค่ะทุกคน นี่ค่ะ4ดอกค่ะเห็ดมันปูนะคะ แฟนเจอคอนตาเลนค่ะทุกคน ตรงเนี้ยประมาณ 4-5 ดอกนะคะ ได้ไหมได้ไหม ทุกคนฝนเริ่มตกแล้วว่า คิดว่าน่าเก็บคอนตาเลนนี่น่าจะสุดท้ายแล้วค่ะเพราะว่าฝนลงเม็ดแล้วนะ มาสะเห็นไหม นี่นะเป็น size mini นะคะทุกคนคอนตาเลน นางอยากเก็บวันนี้ก็เลยพานางมานะคะ ไหมเสียห้า ได้กี่ดอกโอ้ได้หลายดอกอยู่ค่ะทุกคน มีซุ้มตรงนู้นด้วยค่ะ เห็นไหมคะนี่แฟนไม่เก็บให้ดูนะคะ เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ไหนขอดูหน่อย คอนดูวิสอะ โอ้ได้ 4-5 ดอกเลยค่ะคอนตาเลนตรงนี้นะคะทุกคนฝนตกแล้วอะ